เฮ้ยเดี๋ยว ขอขึ้นหน่อยป่า ได้เลยน้องโอ้โหไม่เอาฮิวด้วยไปเลยไปเลยแล้วกันเพื่อนมาแล้วผมจังหวะนี้โอเมนขอขึ้นยังไง ถึงเอลสุอุ้ยถึงเอลสุด้วยจ้าโคตรสวยโอ้โหเฮ้ยผมจะตายเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาดิเอาดิ เรียบร้อยครับผมสวยไหมโอเมนจังหวะเมื่อกี้โคตรได้ นี่ไงโอเมนบอกสุดนี่ไงผมเอาสุดเหมือนกันนะผมเอายันในป้อมเลยตัวฮิวเราไปแล้วช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอย่าให้มันตาย เอาดิเอาดิไอตัวหลังอ๋อมาล้วงหลังผมได้ไงอ่ะมาแล้วผมเติมเลือดเสร็จแล้วอันติก็มีพร้อมผมไป ลุยกันต่ออ้อมหลัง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  มาดิครับผมมาเข้าหลังให้แล้วเข้าหลังให้แล้วครับผมเรียบร้อยโอ้โห
Rolling up the payroll. Really by my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับบีแจงนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็เอามาป่ากันนะครับโอเคครับผมก่อนที่ไปรับชมนะเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะมาครับผม เดี๋ยวเฮ้ยมังกรอยู่นี่นี่ว่าไปเดี๋ยวผมไปล่างดีกว่านะครับผม เนี่ยแก๊กมาพอดีเลยแก๊กมันจะมาดึงบัฟฟ้าผมไง เหมือนจะมาผิดเลนนะผม เราจะจบที่มังกรอยู่แล้วนะครับเราต้องไปมังกร มาเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไปเติมไอเลนโดน ไอเลนมันกดโอเมนเหรอกดโอเมนเหรอน้องมาเร็วโอเมนมาช่วยหน่อยผมไม่มี damage ตอนเนี้ยมาดิมาดิมาดิครับผมมา เฮ้ยมันสู้มันสู้อ่ะมันสู้อ่ะน้องจะสู้อะไรกับพี่อ่ะ เอาดิเอาดิมาเดี๋ยวเราได้ฟ้าเราก็ไปแก๊งกับเพื่อนกันดีกว่าครับผม รอหาตัวที่เราจะไปพุ่งชนได้นะครับ มา มีใครไหมเอ่ยเอลสุอยู่ไกลจัด มาลีลาน่ามา ขึ้นรถเร็วปิดประตูด้วย มาครับผมเอลสุอยู่ไหนอยู่นี่เหรอน้องโอ้โหเขาก็สวยมาดิครับผมโอ้โหผมโดนล็อกขาดิ ไม่งั้นผมก็ ได้เอลสุแล้วนะไอ้อ้อยไอ้อ้อย ไอ้อ้อยมายังไงน้องมายังไงน้อง แหมเมื่อกี้ก็แอบเนียนเลยนะตัวผมเนี่ย สำหรับตัวนี้มันก็คือมันก็บางอ่ะมันเข้าได้แป๊บเดียวแล้วเราก็ต้องออกนะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปช่วย ไปช่วย ออฟเลนใหม่ มาออฟเลนตายแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปช่วยแล้วเดี๋ยวผมตายตามมาแล้วผมเติมเลือดเสร็จแล้ว ulti ก็มีพร้อมผมไป ลุยกันต่อ อ้อมหลัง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  มาดิครับผมมาเข้าหลังให้แล้วเข้าหลังให้แล้วครับผมเรียบร้อยโอ้โห เป็นเนี่ยตัวนี้แม่งเติมโคตรไวอ่ะเพื่อนๆแต่ผมน่าจะลงไปเติมล่างไม่ทันวะ โอเมนผมโดนกดอีกอะ เติมไม่ทันเพื่อนขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะไปไหมไปไหมไปไหมโอ้โหขึ้นไม่ทัน แหมมันอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่นี่อยู่นี่ไง มันดึงผมมันดึงผมเฮ้ยเกือบตายโอ้โห ดูดิแค่แก๊กมันทำผมไปครึ่งหลอดแล้วอะ ดึงผมป้อมตีไม่กี่ทีนะ โหบางจัดเลยอะ บางแบบบางมากๆแต่ก็แรงอยู่นะแรงใช้ได้เลยโอ้โหแต่ล่างโดนไปเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าแอร์เลนกันเลยมามันโดดไปยังวะ เอ้ยยังไม่โดดจิ๊บหายแล้วโอ้โหผมโดนเรียบร้อยเรียบร้อยลีเลน่าไปตีป้อมทำไมล่ะแต่โอเมนเราโดนอีกแล้ววะ โอเมนเราโดนกดยันโอ้โหในคลิปบัฟแดงผมเลย มาแล้ว ตายเรียบร้อยมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว มาดิครับน้อง มาดิครับน้องเอ้ยยังไม่ใช้ skill โดดอีกเหรอเฮ้ยมาสองนี่ผมไม่ไหวนะมาสองผมไม่ไหวโอ้โหโอ้โหหนีหนี ไม่ทันว่ะเอาละต้นเกมเหมือนผมจะดีนะแต่กลางเกมเหมือนผมจะเข้ามั่วซั่วนะผม เฮ้ยเฮ้ยมือลั่นมือลั่นมือลั่น โทษทีโทษที เมื่อกี้คิดว่ามันอยู่ตัวเดียวไง กำลังจะเข้าเลย เพิ่งมองในแมปเมื่อกี้เอ้าไอ้นี่มันอยู่ตัวเดียวจริงโอ้โห อย่างเอ้ยลิเลน่าเราก็รีบเหลือเกินนะผม อ๋อยืนห้าวซะด้วย แม่ รู้ไหมมันรู้ว่าเราอยู่ในพุ่มเยอะไงเอามานี่เหรอมานี่ทำไมล่ะน้องอือหือ มันยังหนีได้อีกอะเพื่อนๆดูดิ เรากลับไปฟาร์มก่อนเลย ฟาร์มรอเลยครับผมเอาละเพื่อนกำลังไปอุ๊ยอยู่กลางมีอ้อยด้วยว่ะมาเดี๋ยวผมมาละ เดี๋ยวผมขอญาตอ้อมโอ้โหติดวอร์ดแม่งเอ้ยอุตส่าห์มาอ้อมซะดีเลย ติดวอร์ดเอลซู แหมเพื่อนเราก็ไม่บอกเลยหรือเราไม่ได้ดู map หรือเปล่า แหมมีเช็คมีเช็ค คิดว่าผม ใครโดนอะมาดิเข้าเลยปะล่ะเอ้ยโอ้โหอุ้ยทำไมผมเจ็บขนาดเนี้ยเฮ้ยถอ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 ยเอ้ยเกือบโดนดึง ถอยเพื่อนถอยเพื่อนเราไม่ไหวเราไม่ไหวเพื่อนไอ้อ้อยโอ้โห แรงจังวะ ถอยเลยมาแล้วผมมีอันติอ่ะมาขึ้นรถมาเอ้ย โทษทีว่ะเพื่อน <laughs> โทษทีโทษที ลืมกะระยะทาง <laughs> เดี๋ยวเรามาฟาร์มแก้เขินนั่น เขินจัดเลยเมื่อกี้โอ้โห แม่เฮ้ยเขินตายห่าเลยมันจะเอาผม เดี๋ยวรออีก9วิเดี๋ยวแก้ตัวให้6 5 4 3 2 1มาครับผมวางแอเรียไว้เรียบร้อยแล้วใครจะขึ้นก็ขึ้นมาครับผมขึ้นมาเร็วขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งเนี่ยโดนเอลสูด้วยน้องแก๊กก็โดนโอ้โห ดูดิโคตรแรง damage โคตรแรงอะครับเพื่อนๆแต่ตี creep แทบไม่เข้านะตีมังกรแทบไม่เข้าเลย นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เพราะอะไร ไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์บนกันต่อครับผมโคตรมัน โอ้ย10 นาทีเพิ่งจะได้ตึงนะผม แรกๆก็ตึงอยู่แหละแต่หลังๆก็อะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแม้เพื่อนผมดูดิ ผมตีมังกรไม่เข้าจริงๆนะเว้ย เห็นปะโอ้โหมังกรแม่งตีผมเข้าอีกอะนะ ถ้าผมตีคนเดียวไม่น่าได้นะมังกรเนี่ย โอ้โหดูดิเลือดเกือบหมดหลอดนะไปเดี๋ยวเรารออันตีจากแถวนี้ไปแล้วกัน วัดแอเรียก่อน พร้อมแล้วไปครับผมลุยกันต่อ มีใครให้เข้าไหม แก๊กจะดึงผมหลบทันเนี่ยขอญาตอ้อมขอญาตอ้อม หลบไกลเหลือเกินตัวนี้มาแล้วผมมาแล้วคือไม่โดนอ้อย อ๋อโดนดูดโดนดูดโดนดูดเพื่อนช่วยหน่อยโอ้โหเพื่อนเลือดก็ไม่ไหวว่ะมาตอนนี้เหมือนไป เวเร็วไหลแล้วนะครับ วิ่งไปแจกอย่างเดียวสำหรับตัวนี้ครับผม ขออนุญาตหาเช็คในพุ่มมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าไม่มีสักตัวแล้วผมไป เราป้อมเราเสียเปรียบมากเลยนะผมตอนนี้ เสียเปรียบแบบจัดๆเลยอะ มันเสียเปรียบมากเราต้องเอาป้อมคืนเว้ย แต่เราก็ยังจะไม่ได้ตอนนี้หรอกมาดิไอ้อ้อยโอ้โห ตายปะน่ะ ไม่ตาย โอเมตายเอาออกมาดิน้องมาทำไมล่ะโอ้โหโคตรแรงแรงจริงครับผมตัวนี้ เราไปช่วยโอเมนกันก่อนแล้วกันนะครับผม ฟิกพอดี แม่อันติผมแรงขนาดนั้นเลยเหรอได้ป้อมครับผม เราได้ป้อมคืนแล้วป้อมเราเริ่มจะกลับมาได้เปรียบแล้วนะผม เอาคืนบ้างครับผมเราเสียเปรียบป้อมไปเยอะจริงๆนะถ้าเราตายหมดทีมเราก็อาจจะแพ้ได้นะครับผม ฮิวก่อนฮิวก่อนให้เพื่อนฮิว มาเราจะอยู่เคลียร์คลิปตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอกมาดิ ในเมื่ออ้อยยังไม่เกิดเราก็ไม่ต้องกลับบ่อผมเรามีทั้ง buff ฟ้ามีทั้งฮิวเลือดโอ้โหสบายเอ้ยแต่ตัวฮิวเราไปแล้วตัวฮิวเราไปแล้วช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนอย่าให้มันตาย เอาดิเอาดิไอตัวหลังอ๋อมาล้วงหลังผมได้ไงอ่ะ ผมปกป้องเพื่อนเหมือนกันนะ ไปเดี๋ยวรออีก4 วิพร้อมซิ่งครับผม ไอตัวนี้แหละโคตรซิ่งของแท้ครับผม พาเพื่อนซิ่งได้ด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าเราเล่นแม็กอะเราพาเพื่อนซิ่งไม่ได้ไงเฮ้ยเอลสูแม่งเลือดโลเอลสูเลือดโลผมยอมเสี่ยงด้วยชีวิต เรียบร้อย ผมปล่อยแบบนี้ไว้ไม่ได้อะดิเลือดมันนิ่มๆแบบเนี้ยเฮ้ยเพื่อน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 เฮ้ย เมดแล้วโดนเอ้ยไม่ใช่ดิล้มแล้วโดนช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอ้โห มันซ้อนผมด้วยว่ะดาเมจไหวเหรอไหวก็ไหวมาดิมาดิมาดิอันติไม่มีก็จบดิครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ขอขึ้นหน่อยป่า ได้เลยน้องแป๊บนึง มาดิมา เดี๋ยวรอจังหวะดีๆก่อนนะเพื่อน เฮ้ยอันนี้เพื่อนเราโดนว่ะไปล้วงเอลสูแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหเลี้ยวยากจังวะ อุ้ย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 เหมือนผมอยู่กลางดงเหมือนผมอยู่กลางดงเรียบร้อยไอ้อ้อยเจอผมสวนมาดิน้องเอาละครับผมแล้วเกมมันเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะโอ้โหว่าจะเอาปลาฟ้าสักหน่อยมาเลยครับผมมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไอ้อ้อยโดนผม ไอ้นี่ไงแอเลนมันจะโหดเท่าผมได้ไงวะน้องมาดิครับผมเฮ้ยมันมีเกาะเกิดมีเกาะเกิดเฮ้ยเพื่อนโอ้โห ไม่ได้ดวลหรือไง เฮ้ยแล้ว โอ้โหเรียนนะผมหิวมาดิอ้อยมาดิอ้อยทำอะไรเพื่อนผมอ่ะทำอะไรเพื่อนผมอ่ะ เจ็บนะน่าโคตรแรง บอกเลยว่า ตีมังกรไม่เข้าแต่ตีคนโคตรแรงครับเพื่อนๆอันนี้คือผมจริงจังมากเลยนะผม มันแรงจริง มาตีดักตีดักตีดักเพื่อนตีดักเอ้ยมันมามันมามันมา มันมา ไหวปะไหวปะ ไหวปะเพื่อนเพื่อนเพื่อน อุ้ยโอ้โห ลิลีน่าผมโดนดอกเดียว เอาดีเอาสู่แรงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย แรงเกิน อุ้ยโอ้โหโคตรแรง แล้วมันยิงผมนี่มันรู้ได้ไง หรือมันยิงเช็คดากวะ ไปผมขาดฟ้าอย่างเดียวที่เหลือผมมีฮิวมีอะไรแล้ว ไม่ต้องห่วง บ้านไม่ต้องกลับก็ได้ครับผม มารอจังหวะดีๆเพื่อน ลืมไปเลยว่าโอเมนจะขี่เรานี่ว่ามาโอเมนเพื่อน โอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันซะแล้ว ต้องถอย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  เดี๋ยวโอเมนรอจังหวะใหม่นะผมอีก10 วิรอก่อน รอจังหวะดีๆแล้วกันเพื่อนเดี๋ยวไปรับ แต่นายจะไม่กลับบ้านเหรอ จะไม่กลับบ้านจริงๆใช่ไหม
Oh, the melody of the sand flute takes me back to my
มาฮิวกับเพื่อนกันโอ้โหไม่เอาฮิวด้วยไปเลยไปเลยแล้วกันเพื่อนมาแล้วผมจังหวะนี้โอเมนขอขึ้นยังไง ถึงเอลสุอุ้ยถึงเอลสุด้วยจ้าโคตรสวยโอ้โหเฮ้ยผมจะตายเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาดิเอาดิ เรียบร้อยครับผมโอ้โหจังหวะนี้สวยจัดครับผม ไอ้อ้อยผมไม่กล้าเข้าใครเลยว่ะมาดิมาดิมาดิเออไม่เสียก็เกิดด้วยประเด็นอะ เป็นไงอะ สำหรับตัวล้วงตัวนี้บอกเลย โคตรโหด ไปเดี๋ยวถามโอเมนกันโอเมนเป็นไงสวยป่ะ <laughs> สวยไหมโอเมนจังหวะเมื่อกี้โคตรได้ นี่ไงโอเมนบอกสุดนี่ไงผมเอาสุดเหมือนกันนะผมเอายันในป้อมเลย ได้จบเลยครับผมจังหวะนี้ไม่มีใครกันบ้านนะผมเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรง นี่วาร์ปโชว์ด้วยเป็นไง เป็นไง โคตรตึงไหนเอลสูแรงเจอผมแรงกว่านะผม บอกเลยว่าตัวนี้โคตรซิ่งครับผม ควรที่จะได้ buff เพิ่มนะครับสำหรับตัวนี้ <laughs> เลือดมันบางเกินนะผม บางกว่าแบบโอ้โหคิสซี่ยังยืนได้อะตัวนี้เข้าได้รอบเดียว นะผมได้ MVP ด้วยเป็นไง นะส่วนเซตไอเทมนะก็จะ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆนี่ ประมาณนี้เลยโอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย